มาถึงจันทบุรีต้องแวะพัก P2P Resort รีสอร์ทบรรยากาศธรรมชาติใจกลางเมืองจันทบุรีในรูปแบบเก๋งจีน เปิดบริการห้องพักรายวัน พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกทีวีแอร์ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่น มีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ให้คุณลูกค้าเลือกตามความต้องการ รับจัดงานเลี้ยงงานสัมมนางานแต่ง และงานสังสรรค์ต่างๆ P2P Resort ห่างจากแยกเขาระยาประมาณ 1.3 กิโลเมตร ห้องพักราคาเริ่มต้นเพียง 700 บาทต่อคืน คิดจะพัก คิดถึง P2P Resort สนใจสำรองห้องพักโทรศัพท์ 091 003 3021 065 575 6562 บริหารงานโดยคุณกิต P2P Resort จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน 12 องค์กรในจังหวัดร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์จันทบุรีครั้งที่ 1 ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันพุธที่ 12 ธันวาคม 2561 ครับ ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ ทุกเรื่องที่คุณต้องฟัง ข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบ1วันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้เหมือนเดิมกับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่ รับหน้าที่นำข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรี มาเล่าให้กับท่านผู้ชมรับชมกันแบบนี้ทุกๆวันผ่านข่าว My News ทางช่อง My Cable แห่งนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 20:15 น.โดยประมาณครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้นะครับจังหวัดจันทบุรีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในท้องถิ่นชนบทให้ได้รับบริการจากหน่วยงานภาครัฐอย่างทั่วถึงพร้อมกันครับ ที่เทศบาลตำบลช้างข้ามหมู่ที่ 4ตำบลช้างข้ามอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรี นายวิตุรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรภาคเอกชนออกให้บริการโครงการจังหวัดเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้ได้รับความสะดวกในการขอรับบริการจากหน่วยงานภาครัฐและเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังข้อเสนอแนะจากท้องถิ่นมาปรับปรุงพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนมีการออกให้บริการแก่ประชาชนของทุกหน่วยงานสำนักงานเหล่ากาชาดมอบรถจักรยานตามโครงการเรียนดีมอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยมอบทุนอุปการะเด็กกองทุนในพระราชูปถัมภ์ทุนการศึกษาของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านและโรงพยาบาลสิริเวชบริการตรวจวัดสายตาและแจกแว่นสายตาฟรีแก่ผู้สูงอายุและผู้ที่ประสบปัญหาทางสายตาแจกเมล็ดพันธุ์พืชและกล้าไม้ ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นะครับท่านผู้ชมครับออกให้บริการเป็นประจำทุกเดือนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีมีการให้บริการต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบริการตรวจรักษาโรคและแจกเวชภัณฑ์ยาบริการอุดฟันถอนฟันให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายชี้แนะความรู้เรื่องแรงงานหลักประกันสังคมส่งเสริมอาชีพต่างๆจดทะเบียนคนพิการการจัดแสดงสาธิตและจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบริการตรวจเช็คซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องสูบน้ำบริการตัดผมและเสริมสวยบริการทำหมันสุนัขและแมวซึ่งการออกหน่วยครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่มาขอรับบริการเป็นจำนวนมากซึ่งโอกาสนี้นะครับทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการออกเยี่ยมให้กำลังใจผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลช้างข้ามอำเภอนายอามเพื่อสร้างขวัญกำลังใจโดยแบ่งการเยี่ยมให้เป็นออกสองสายด้วยกันครับ เรามาที่ข่าวของอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีนะครับหรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่าวัดโรมันคาทอลิกนะครับเมื่อวานนี้นะครับได้มีการเปิดงานนะครับแถลงข่าวการจัดเตรียมจัดงานคริสต์มาสที่น่ารักที่สุดในประเทศไทย Sweet Christmas at จันทบุรี 2018 ระหว่างวันที่ 22-24 ธันวาคม 2561 ครับ ที่บริเวณอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีนะครับคุณพ่อทรงวุฒิประทีปสุขจิตเจ้าอาวาสอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายพงศพัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนางปราณีจันนพรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนางดวงเดือนสดแสงจันทร์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรีและนางสาววณิชชาวัฒนพงศ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรีได้ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดกิจกรรม Sweet Christmas จันทบุรี Miracle Christmas 2018 งานคริสต์มาสที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคม 2561 เป็นงานประเพณีเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสประจำปีของชุมชนชาวคริสต์เชื้อสายเวียดนามที่อาศัยอยู่ในจังหวัดจันทบุรีมานานกว่า 300 ปี จัดขึ้นติดต่อกันนะครับเป็นปีที่ 6 ไฮไลท์ของงานนะครับอยู่ที่การแสดง Masking Projection แสงสีเสียงนะครับที่มีการฉายลงที่บริเวณอาสนวิหารซึ่งปีนี้มีฉากแสงสีเสียงที่แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา รวมทั้งมีการจุดพลุดอกไม้ไฟทุกคืนการประดับตกแต่งสถานที่ด้วยไฟประดับสวยงามอุโมงค์ไฟสะพานดาวการประดับถ้ำพระกุมารต้นคริสต์มาสปีนี้ประดับตกแต่งไฟแนว Winter White Christmas การจับสลากมอบของขวัญเทศกาลคริสต์มาสการแสดงของเยาวชนในชุมชนที่ถ่ายทอดความรักความศรัทธานะครับซึ่งการแสดงแสงสีเสียงนะครับก็จะจัดขึ้นวันละ2รอบเวลา 19 นาฬิกาและ 22 นาฬิกานะครับโดยนางสาววณิชาวัฒนพงศ์นะครับนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรีกล่าวนะครับบอกว่าการจัดงาน Sweet Christmas จันทบุรี Miracle Christmas 2018 ปีนี้ นับเป็นการจัดกิจกรรมปีที่ 6 ซึ่งปัจจุบันนะครับการจัดกิจกรรมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงงานภายในชุมชนอีกต่อไป เพราะนักท่องเที่ยวที่มานะครับก็มีมากขึ้นจึงกลายเป็นงานของจังหวัดและติดตลาดระดับประเทศที่นักท่องเที่ยวหลายคนรอคอยเทศกาลคริสต์มาสและคาดว่าปีนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวชมเพิ่มมากขึ้นโดยคณะกรรมการจัดงานนะครับได้มีการเตรียมพื้นที่จอดรถบริเวณด้านนอกแล้วมีรถบริการสาธารณะนำคนมาเที่ยวในงานนะครับซึ่งก็ปีนี้นะครับเป็นธีมงานจัดงานเน้นความส่งต่อความสุขขบวนพาเหรดฉลองเทศกาลคริสต์มาสการเปิดร้านเปิดบ้านแบ่งปันของชุมชนที่แสดงให้เห็นถึงการแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้มาเยือนงานออกร้านอาหารชุมชนวิถีถิ่นจันทบูรณ์เพิ่มพื้นที่ขายสินค้าชุมชนบริเวณหน้าตลาด100 ปีและชุมชนท่าเรือจ้างให้ประชาชนนักท่องเที่ยวสัมผัสกับวิถีชุมชน3เชื้อชาติชาวคริสต์โดยรอบอาสนวิหารวัดคาทอลิกจังหวัดจันทบุรีที่เพิ่มขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับเรามาที่ข่าวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีนะครับได้มีการจัดระเบียบสายไฟฟ้าที่บริเวณบนเสาไฟนะฮะเพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัยครับ เช้าวันนี้นะครับที่บริเวณสี่แยกโรงเรียนเบญจมานุสรณ์ครับนายณัคเรศสุเรืองรองผู้จัดการเทคนิคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการจัดระเบียบเรื่องของสายอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าพร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่พาดสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าและลูกจ้างเข้าร่วมกันจัดระเบียบนะครับเพื่อเป็นการจัดระเบียบสายสื่อสารที่ไม่เป็นระเบียบให้เกิดความเรียบร้อยสืบเนื่องมานะครับจากสภาพความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของสายสื่อสารเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานยากต่อการแก้ไขให้สำเร็จนะครับซึ่งก็ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดระเบียบสายไฟและอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้มีการนำเสนอกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอความร่วมมือจากหน่วยงานราชการทั้ง 74 จังหวัดในพื้นที่ความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการสายไฟและอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเป็นระบบเป็นการสร้างทัศนียภาพที่สวยงามสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยส่วนรวมรวมทั้งยังก่อให้เกิดความมั่นคงในระบบจำหน่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำช่วงแรกครับพักกันสักครู่เดียวดีกว่านะฮะช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจรอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ
ลูกกบไว้ลูกโอ๊ย
ขนาเป้ายังนี่ดังรบกวน
คนอยู่ในรถก่อน คนที่อยู่ในรถอ่ะ มีไฟไหมใครมีไฟส่องให้หน่อย
ชนแล้วขวางนั่นไง ชนแล้วขวางนั่นไง
โอ้ย ชน แม่บอกว่าชนชน
ก็ชนเบรกแล้ว
ไอ้
ก็ดูมันตั้งกลวยดักอย่างเงี้ย
หลบรถ บอกว่าอย่าหักเข้าหน้า ก็บอกอยู่ ที่ไม่อยากให้ขับรถที่ไหนน่ะ
การฉายแสงหรือรังสีรักษาเป็นการรักษาหลักของโรคมะเร็งที่ทำให้มีโอกาสหายเพิ่มขึ้น 5 เท่าในมะเร็งบางชนิด แต่ผู้ป่วยภาคตะวันออกครึ่งหนึ่งต้องรอคอยการฉายแสงมากกว่า 6 สัปดาห์เพราะสามารถฉายแสงได้เพียงแห่งเดียวคือจังหวัดชลบุรีทำให้มะเร็งโตและแพร่กระจายจนไม่สามารถรักษาให้หายขาด ดังนั้นต้องมีศูนย์รักษาโรคมะเร็งแห่งใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี ขณะนี้ตึกสร้างเสร็จแล้วแต่ยังขาดเงินอีก 84 ล้านบาทเพื่อซื้อเครื่องฉายแสงเครื่องแรก จึงขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการผ้าป่ามหากุศลในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราชจำนวน 84,000 กองกองละ 999 บาทเพื่อทำให้เกิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี มะเร็งรักษาให้หายได้ถ้าได้รับโอกาสในการรักษา พวกเรามาร่วมมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวภาคตะวันออกด้วยกันนะครับ
กลับมาสู่เบรกที่ 2 ของข่าว My News นะครับ เรามาที่ข่าวของ 12 องค์กรในจังหวัดจันทบุรีร่วมกันจัดการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์จันทบุรีครั้งที่ 1 กระชับความสัมพันธ์อันดีนะครับ ระหว่างหน่วยงานราชการเอกชน ส่งเสริมการออกกำลังกายครับ ที่บริเวณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับนายพงศพัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำนักกีฬาอาวุโสจากส่วนราชการภาคเอกชน 12 หน่วยงานในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดยุติธรรมจังหวัดกปชจต.ตำรวจนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีบริษัทห้างร้านภาคเอกชนร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์จันทบุรีครั้งที่ 1 ประจำปี 2561 เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชนโดยเฉพาะผู้ชายที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไปเนี่ยได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างการเล่นกีฬานะครับซึ่งก็ได้มีการแข่งขันนะครับก็มีหลายทีมนะฮะสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะฮะก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสังกัดในหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนทีมน้ำเงินนะครับเป็นทีมของเจ้าหน้าที่ทหาร ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับได้มีการผนึกกำลังรวมกันกับสื่อมวลชนจังหวัดคู่ที่2นะครับก็แข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาก็จะมีการแข่งขันคู่ระหว่างทีมสีขาวและสีเลือดหมูโดยทีมสีขาวเนี่ยนะครับเป็นทีมจากศาลจังหวัดจันทบุรีมีผู้พิพากษาและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมส่วนสีเลือดหมูนะครับเป็นทีมจากตำรวจภูธรจังหวัดและเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งทั้งนี้นะครับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์จันทบุรีครั้งที่ 1 จะมีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ที่บริเวณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับ ท่านผู้ชมครับเรามาที่ข่าวการเมืองกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อวานนี้นะครับคำสั่งของท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติมาตรา 44 เนี่ยก็ได้มีการปลดล็อกให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะจัดกิจกรรมทางการเมืองได้แล้วนะครับข่าวนี้ครับเป็นข่าวของจังหวัดจันทบุรีนะครับสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจังหวัดจันทบุรีเขต 1ได้มีการจัดพิธีเปิดศูนย์พลังพรรคประชารัฐนะครับรวมถึงสมัครเป็นสมาชิกพรรคโดยมีประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมพร้อมแสดงความยินดีในการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ครับ ที่ศูนย์ประสานงานพรรคพลังประชารัฐบริเวณหน้ามณีจันทร์รีสอร์ทแอนด์สปอร์ตคลับนะครับได้มีการจัดงานเปิดศูนย์พรรคพลังประชารัฐและสมัครเป็นสมาชิกพรรคโดยมีนายสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานเปิดศูนย์ประสานงานพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมีนายธวัชชัยอนามพงศ์ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1พรรคพลังประชารัฐนายแสนคมอนามพงศ์ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจันทบุรีเขต 3นะครับแล้วก็รวมถึงสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจังหวัดจันทบุรีร่วมด้วยกับประชาชนจากหลายอำเภอในจังหวัดนะครับเข้าร่วมเปิดศูนย์และสมัครเป็นสมาชิกพรรค โดยนายธวัชชัยอนามพงศ์นะครับก็ได้มีการเปิดตัวผู้สมัคร แล้วก็เปิดตัวผู้ที่เสนอตัวและลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับทั้ง 3 เขตให้กับประชาชนเนี่ยรับทราบกันนะครับ ซึ่งประกอบด้วยนายธวัชชัยอนามพงศ์นะครับเขต 1 พรรคพลังประชารัฐนะครับนายยุคลชนวัฒน์ปัญญาเขต 2 พรรคพลังประชารัฐและนายแสนคมอนามพงศ์นะครับอยู่เขต 3 พรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งนี้นะครับนายธวัชชัยอนามพงศ์ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจันทบุรีเขต 1 พรรคพลังประชารัฐก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับบอกว่าศูนย์ปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมใจและนะครับแห่งการขับเคลื่อนการพัฒนาในทุกๆด้านของจังหวัดจันทบุรีที่กำลังจะเกิดขึ้นสร้างความสัมพันธ์กับสมาชิกรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตามความขวัญโลกนะฮะก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปต้องมีการทางเลือกใหม่การเมืองไทยก้าวข้าม ผ่านความขัดแย้งพร้อมเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนในจังหวัดและเร่งดำเนินโครงการตามข้อร้องเรียนที่ประชาชนยื่นข้อร้องเรียนไว้ทั้ง 12 ข้อ ซึ่งก็ได้นำข้อร้องเรียนดังกล่าวเนี่ยนะครับให้กับนายสุชาติตันเจริญที่เดินทางมาจังหวัดจันทบุรีเพื่อส่งเรื่องต่อนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับรับรู้รับทราบต่อไปซึ่งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะได้เข้าถึงพรรคพลังประชารัฐอย่างใกล้ชิดซึ่งผู้สมัครสสทั้ง 3 เขตมีวุฒิภาวะและประสบการณ์ทางการเมืองซึ่งศูนย์แห่งนี้จะเป็นที่ประสานงานและขับเคลื่อนการเลือกตั้งสส ของจังหวัดจันทบุรีต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำวันนี้ครับก่อนจากลาไปเหมือนเดิมเรามีข่าวฝากพยากรณ์อากาศกันนะครับ 1-2 วันนี้จังหวัดจันทบุรีรวมถึงภาคตะวันออกนั้นอากาศจะเป็นอย่างไรรับชมไปพร้อมๆผมดีกว่าครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นโดยทั่วไปครับอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยภาคเหนือนะครับยังคงมีฝนตกได้ในบางแห่งด้วยสำหรับภาคใต้นะครับท่านผู้ชมครับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ประชาชนเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยละกันนะครับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอากาศเย็นลงโดยทั่วไปแล้วก็มีลมแรงนะครับซึ่งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงเหมือนเดิมนะครับภาคตะวันออกนะครับมีเมฆมากนะครับอุณหภูมิจะลดลงหลังจากนี้ 1-3 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มีลมแรงฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ ระยะนี้นะครับจังหวัดจันทบุรีรวมถึงภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะครับยังไงท่านผู้ชมก็ติดตามนะครับการพยากรณ์อากาศกันให้ดีว่าอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอากาศจะสูงขึ้นหรือว่าจะลดลงอย่างไรยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะครับก่อนจากลาไปครับเหมือนเดิมครับเรามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็ขออนุญาตอ่านนะครับ1ข่าวแล้วกันในวันนี้ ประกาศจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีเรื่องของการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวเพื่อการปฏิบัติงานนะครับขออนุญาตแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับที่มีบ้านอยู่บริเวณแยกเกาะรงถึงซอยวัดดอนตาลนะครับถนนท่าหลวงและแยกเกาะรงถึงสถานีตำรวจทางหลวงหมู่ที่ 11 ตำบลพระพาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีรวมไปถึงบ้านพักอาศัยต่างๆนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 13 ธันวาคมนะฮะพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 5:30 การไฟฟ้าจะงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวเพื่อการปฏิบัติงานครับย้ำครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนที่มีบ้านอยู่บริเวณซอยวัดดอนตาลแยกเกาะรงถนนท่าหลวงและแยกเกาะรงถึงสถานีตำรวจนะครับทางหลวงหมู่ที่ 11 ตำบลพระพานะครับวันพรุ่งนี้นะฮะ 8:30 ถึง 5:30 การไฟฟ้าจะงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวเพื่อการปฏิบัติงานนะครับทั้งนี้ครับหากการดำเนินการแล้วเสร็จก่อนระยะเวลาที่ประกาศไว้ทางการไฟฟ้าจะรีบคืนกระแสไฟฟ้าให้กับท่านที่ใช้กันตามปกติโดยเร็วจึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำวันนี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมข่าวของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบรายการวันนี้กระผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมด้วยทีมงานข่าว My News ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ 20:15 น.สวัสดีครับ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่ยุพดีวงศ์รวีวิวัฒน์อายุ 80 ปี วันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคม 2561 เวลา 20 นาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน ณ ศาลาแดงรันจวน วัดป่าคลองกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี วันพฤหัสบดีที่ 13 ธันวาคม 2561 เวลา 11 นาฬิกา ทำพิธีเคารพศพ เวลา 13 นาฬิกา สวดมาติกาบังสุกุล พิธีฌาปนกิจ ณ เมรุวัดป่าคลองกุ้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และขอเรียนเชิญร่วมพิธีฌาปนกิจศพด้วยความเคารพ บุตรธิดาหลาน และบริษัทไทยแสงจันทบุรีฟุต คุณสมหวังกันดาปรีดากุล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ชีวิตยุคดิจิตอลก็มาพร้อมกับไลฟ์สไตล์แบบ mobile เรื่องไฟฟ้าก็ digital on mobile แล้วเช่นกันค่ะ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็รู้ได้ไว เพียงแค่ Touch PEA Mobile Application ผู้ใช้ไฟทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปได้ เพียงเข้าไปที่ Apple Store หรือ Google Play Store พิมพ์ค้นหาชื่อแอป PEA Mobile เลือกติดตั้ง แค่นี้ก็ได้แอปมาใช้แล้วค่ะสำหรับการสมัครใช้ครั้งแรก แค่บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขบัตรประชาชน และรอรับรหัส OTP ที่ส่งมาทาง SMS ผ่านสมาร์ทโฟน ป้อนรหัส OTP จากนั้นกดยอมรับข้อกำหนด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแอปนี้ก็มีฟังก์ชันต่างๆ ดังนี้ค่ะ ตรวจสอบค่าไฟฟ้า แจ้งไฟฟ้าดับ เสนอแนะ ร้องเรียน สายด่วน จุดรับชำระ กิจกรรม ข่าวสาร สำหรับการตรวจดูค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ๆ ก็ Touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน PEA Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ PEA Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไป ไม่มีวันจะขัดใจ ขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไป แล้วเจอกันนะครับ